ติ้งติ้งติ้ง
สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
ชูใจค่ะ
คลิปนี้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งจะเริ่มฝึกพูดภาษาอังกฤษ และอยากจะนำภาษาอังกฤษที่เราฝึกไปพูดกับเด็กๆนะคะ มีประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ให้ทุกคนใช้ฝึกกัน พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
Let me see.
แม่ขอนะคะ
Can I have it?
ลุกขึ้นค่ะ
Stand up.
นั่งลงนะคะ
Sit down.
ไม่ต้องกลัว
Don't be scared.
เงียบๆนะคะ
Be quiet.
ตามแม่มา
Follow me.
อยู่ตรงนั้น
Stay right there.
ใจเย็นๆ
Calm down.
ไม่ต้องร้องไห้
Don't cry.
ขอโทษที่มาสายนะคะ
Sorry I'm late.
เปิดประตูค่ะ
Open the door.
ปิดประตูค่ะ
Close the door.
อย่ากระแทกประตูนะคะ
Don't slam the door.
ดูนี่สิคะ
Look at this.
ดูนั่นสิคะ
Look at that.
ไปเดินเล่น
Go for a walk.
พาหมาไปเดินเล่น
Walk the dog.
ป้อนอาหารปลา
Feed the fish.
เดินระวังนะคะ
Watch your step.
ข้ามถนน
Cross the road.
จับมือแม่ไว้
Hold my hand.
ระวังรถด้วยค่ะ
Watch out for the car.
ช่วยแม่หน่อยค่ะ
Help me, please.
วางไว้บนพื้น
Put it on the floor.
ใส่เอาไว้ในกล่อง
Put it in the box.
อย่าโยนนะคะ
Don't throw it.
รอแม่นะคะ
Wait for me.
เดินช้าๆ
Walk slowly.
แบบนั้นแหละค่ะ
That's right.
เป็นเด็กดีนะคะ
Be a good girl.
เป็นประโยคสั้นๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งจะเริ่มฝึกพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็อยากจะนำไปพูดคุยกับเด็กๆนะคะ สามารถฝึกแล้วก็พูดกับเด็กๆ ได้ทุกวันเพื่อเพิ่มเติมคลังประโยคให้ตัวเองก่อน จากนั้นเราก็ค่อยขยับไปประโยคยาวๆขึ้นนะคะ ฝึกทุกวันรับรองเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย